สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ บอสริเวอร์ไซด์แลนด์ วันนี้ผมมีโปรเจกต์ริมแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ ผมจะ จัดโปรโมชั่นโปรเจกต์ส่งต่อความสุขให้ลูกค้านะครับ เป็นที่ดินริมแม่น้ำเพชรบุรีเงินผ่อนนะครับผม ซึ่ง ราคาก็สบายกระเป๋านะครับผม มีทั้งสดทั้งผ่อนนะครับ เริ่มต้นที่ 1 ล้านกว่าบาทครับผม ริมแม่น้ำเพชรบุรี ท่านใดสนใจนะครับผม เรียนเชิญมาเยี่ยมชมโครงการ 3 เฟสพิเศษได้เลยนะครับผม บรรยากาศริมน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นโค้งน้ำพอดีนะครับผม โค้งน้ำยาวไปเลยนะครับ ก็ทางเข้าออกสะดวกสบายนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวพาเดินชมสัก นิดนึงนะครับผม ให้ลูกค้าเห็นถึงบรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็คือยาวไปเลยนะครับ ยาวไปสุดต้นไม้ต้นใหญ่นู่นเลยนะครับ ครับผม เรียนเชิญนะครับ โปรเจกต์เงินผ่อนของบอสริเวอร์ไซด์แลนด์ท่านใดสนใจติดต่อมาที่เพจบอสริเวอร์ไซด์แลนด์ได้เลยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ